ความเป็นจริงไม่สามารถมีได้
ครับ
เปิดรถออกไปเอาของกลางออกไป
ครับ
ครับนั่นคือการใช้บั๊ก
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ตอนแรกจะเป็นแค่ใบเหลืองแต่พอเอาไปขายปุ๊บก็เป็นเอาของกลางไปขายไง
ครับ
ก็ใบแดงครับ
เขาให้ออกเข้าใหม่ไม่รู้จะหาย ผมใช้เมนูอะไรครับ มานะ เมนูตำรวจมีตั้งกล่องค้นตัว ล็อกมือ เจลอันเจลปรับ นะครับ แล้วกูจะทำอะไรได้ กูไปเจลคนมั่วเหรอ แล้วมันไม่มีเมนูด้วยซ้ำอ่ะ paycheck ก็ไม่เด้ง quest ก็ไม่เด้ง มันคือออกไปแล้วตำรวจอ่ะมันดูมันจะอยู่ได้ไง โอ้ยเหี้ยแม่งแบบ โอ้โหย คำตอบมันไม่ คือคำตอบมันไม่มีเลยวะไอ้ห่าทำไมวะไม่เข้าใจวะ คำตอบมันก็ถ้ามึงเฟียวจริงก็ตอบมาแย้งน้อยเออนี่หลักฐานนะน้องเอาไปดูไป เออใช่ปะต้องเฟียวจริงนะไอ้สัตว์ หลักฐานให้กูดูหน่อยว่าไอ้เฮ้ยก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก ขอแค่หลักฐานไป เดี๋ยวพอคลิปนี้ไปอยู่ใน LOMEX อะแม่งตากกูแล้วถมกูแล้วเฮีย ดีจริง ผมก็ขอแรงๆนะ แล้วผมไม่ไปตอบด้วยถ้าเกิดผมแบบ ไม่เป็นก็ตอบอะ ไม่เป็นก็ตอบอะ ปัญญาอ่อน แต่สาระแค่ ต่อไปก็เหมือนตอบเด็กอะ เออเห็นปะ ตอนจากสนอ่ะผมให้ตำรวจออกเปิดประตูให้เลย อ่ะไม่เชื่อมึงดูนะมึงดูคลิปนะไอ้สัส ในคลิปมันก็มีอยู่เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
คลิปมันก็มีอยู่เนี่ยดูนะ เนี่ยดู นะ ดูนะ ดูนะเนี่ย ดู
ซียูไว้มาแต่ง
อ่ะซียูไว้มาแต่ง
แล้วเราเปิดด้วยเลย
อ่ะ
รวด
ดู
ด้วยครับ
ถ้ากูมีเมนูกูจะให้เปิดทำเฮียอะไรหลายสัตว์ว้าว เฮ้ยพิมพ์อะไรคิดหน่อยพิมพ์อะไรคิดหน่อย พิมพ์อะไรคิดหน่อยเว้ยพิมพ์อะไรคิดหน่อยเว้ยแค่นั้นเอง พิมพ์อะไรคิดหน่อยนะครับ ไหนหลักฐานที่จะมัดตัวกูได้อะ เชี่ยมันไม่ใช่เว้ย ผมแม่งก็นั่นแหละเว้ยเหี้ย เชี่ยมันก็แบบ ไม่อยากจะเศร้าแล้วเว้ยเดี๋ยวดราม่าเหี้ยหรอกเว้ยแต่แบบ ความจริงแม่งเป็นสิ่งไม่ตายเว้ยเหี้ยพูดเลยเว้ย แค่หลักฐานอะมันคงไม่ทำให้ใครตายหรอกมั้งไอ้เหี้ย เอางี้ไหม กูไม่โกรธก็ได้ถ้ากูจะแบนมั่วกูไม่โกรธก็ได้ ไม่โกรธเลย ไม่คือกูไม่โกรธเลย ถ้ามึงเอาหลักฐานให้กูดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะมึงก็แก้เลยว่าประกาศแบนโทเรโต้เนื่องจากแบนมั่วก็ได้อย่างนี้กูค่อยโอเค หรือว่า หมั่นไส้หรือว่าก็ได้ไม่โกรธก็ได้อย่างนี้ไม่โกรธเลยไม่โกรธเลยใจรู้ไว้ เหมือนความรักอ่ะ ถ้าเลิกกันอ่ะก็บอกกันหน่อย เพราะอะไร หรือว่าคนจะไปไม่มีเหตุผลอะไรสัตว์ <laughs> ก็บอกกันหน่อยเอ๊ะคุณแม่งไม่ดีว่ะเอ๊ะคุณแม่งดีเกินไปว่ะก็บอกกันหน่อย แต่นี่คือแบบจะยอกของกลางแล้วอยู่ไหนของกลาง <laughs> ใช้บั๊กอะไร บอกกันหน่อย หรือไม่ก็เอ้ยไม่มีเหตุผลหรอกไม่มีหลักฐานหรอกอยากแบนมั่วเฉยแหละก็ช่วยแก้เป็นแบนโทเรโต้เนื่องจากอยากแบนเฉยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เว้ย ไม่โกรธกันเลย เขาเช็คหลังบ้านมันมีขึ้นหมดเลยว่าเวลานี้คุยทำอะไรบ้างดิดออกหรือเปล่ามันเช็คได้หมดครับแล้วในคลิปปูเดตบอกหลักฐานพอแล้วครับ อีกอย่างคนจะทำผิดต้องทำให้คนเห็นด้วยเหรอครับ ก็นั่นแหละครับขอดูหลอกไงครับ คุณหรือเปล่า ใช่ครับ คนทำผิดมันไม่ทำให้เห็นหรอกแล้วไหนหลักฐานอยู่ไหนเนี่ย ใช่ครับคนทำผิดใครทำให้เห็นนะ ถูกไหม ไหนหลักฐานนะ และปู70กองหลักฐานก็มากพอแล้ว มากพอยังไงอ่ะ เนี่ยอันนี้คือหลักฐานหรือไงวะอันนี้คือ คลิปนี้คือหลักฐานที่ผมโดนแบนใช่หรือเปล่าวะเนี่ย
แต่เรา ดูได้ไหม
มันคือบ้านยังไงกุญแจก็อยู่ตัวกูรถก็รถกู
คุณดูได้ไหมคุณดู
เนี่ย กูเปิดหลังรถกูใช้ตัวอะไร คอนโทรลซีไอ้สัส กูใช้ F8 นะ นี่เหี้ยเนี่ย
ดูได้ไหมดูได้ไหม
เนี่ย มากพอแล้วมากพอยังไง มันคืออะไร โอ้แม่งเอ้ย เขาไปคุยกับพี่ได้เลยแล้วทักไปขอเขาดูยัง เขาไม่อยู่ครับเขาไม่อยู่เลยครับเขาไม่อยู่เลยครับเนี่ยผมรอคุยห้องอยู่ห้องเจเล่าเนี่ย ไม่รู้ว่าพี่เขาอยู่หรือเปล่าเนี่ยไหนวะ เนี่ยผมรออยู่ห้องเจเล่าเนี่ยผมรออยู่เนี่ยผมรออยู่ที่คอนวอซิตี้เนี่ยผมรออยู่เว้ยผมรออยู่เว้ย ให้พี่เขาลงมาแล้วดอมตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะโอเคครับก็จบครับพี่ขอโทษด้วยกันพี่ ถ้าเกิดผมผิดอ่ะผมจะได้ขอโทษเซิร์ฟเขาเว้ย ดอมเข้า OBS แล้วใช้แท็กพิมพ์ว่าผมทักถามแอดแล้วครับ อะไรวะ เออทักไปแล้วครับทักไปแล้วครับ คือถ้าออกกรมอ่ะต้องเอาของคืนทั้งหมดห้ามออกใส่ตัว แต่คือวันนั้นผมไม่รู้ผมจะได้ออกไงครับ ไม่เว้ยไปดูคลิปดีกว่าเว้ยอย่าพยายามอย่าเพิ่งโชว์ อย่าเพิ่งโชว์ความ stupid เว้ย อย่าเพิ่งโชว์ความ stupid เว้ย คือผมไม่รู้แล้วว่าผมจะโดนปลดเว้ยนี่เว้ยอ่ะเริ่มมาเว้ย
เลย
ครับ
เนี่ย
วันไหนไม่ stream ก็อย่าให้รู้ไปว่าผม
ดู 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 ดูดิ
แต่ก็คือ stream นะแต่ก็จะ2 ชั่วโมงบ้าง 3 ชั่วโมงบ้าง
คุณจะ เฮฮาเลยดูดิ
ตามอารมณ์อะไรเงี้ย
อ่ะดูดิ
เออ
ดูดิกูเศร้าไหม
ตามความเหนื่อยล้าอะไรเงี้ย
อ่ะดูดิอ่ะ
เออนะครับ
ดูดิ
แต่ก็ stream ทุกวันแหละ
กูนึกว่าเราหมวยเรียกกูไปให้โบนัสหรือเฮียอะไรไม่รู้อะ
ถ้าเกิดวันไหนไม่ stream ก็อย่าให้รู้ไปว่าผม
อ่ะ
พักนะครับ
อ่ะ
อาจจะไม่ได้ประกาศนะ
มึงดูดิแล้วกูรู้ไหมว่ากูจะโดนปลดไอสัตว์แล้วพอกูโดนปลดอ่ะกูสามารถเบิกรถมาเอาของเก็บได้ไหมอ่ะมันก็ไม่ได้ใช่ปะใช่ปะ
ฮะเหม่อ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ
กูยังงงอยู่เลยว่ากูโดนปลดเพราะกูเหม่อ <laughs> เสียงกูยังฮาเลยเฮีย แล้วดูดิพอโดนปลดปุ๊บก็เมนูตำรวจก็หายไปเลย พี่ไกลอยู่แต่เขาปิดออฟไลน์ไว้ทักไปเลย มันทักไม่ได้เนี่ยเห็นไหมมันขึ้นเฉพาะออนไลน์เนี่ยเห็นปะ มันขึ้นเฉพาะคนออนไลน์ครับมันขึ้นเฉพาะคนออนไลน์ครับ เคลียร์คนดู คือถ้าออก แดมจี ถามก่อนเลยไม่ง่ายกว่าเหรอ ถามก่อนผมถามไปแล้วครับ เห็นมีคนถามมาเยอะจังว่าถามยังไงก็ตัวหนังสือกลางจอเลย เธอมึงจงใจเอาแต่แรกเพราะมันคือของกลาง <laughs> จงใจเอาแต่แรก <laughs> คุณผิดไงไม่ผิดแต่แบนหรอคุณทำตัวเองแล้วนี่ไม่ต้องอ้างว่าผมทำอะไรผิดขอเหตุผล อ๋อ มึงไม่ฟังหาเลยไม่ต้องด่ากันนะผมผิดอะไรล่ะ ผมผิดอะไร อ่ะผิดหลักฐานอยู่ไหน ขนาดคนโดนจับอะ คดีฆ่าอย่างเงี้ย เขายังแย้งเลยเฮ้ยคุณใส่ลายม่วงปะเนี่ยไหนหลักฐานที่ผมฆ่าเขา ตำรวจก็เอาให้ดูว่าฆ่าจริง ถูกไหมครับ ตอนนี้กูโดนแบนเนี่ยกูขอหลักฐานเนี่ยหรือกูผิดเลยได้ไง หรือห้ามดูเลยได้ไง เออมึงควรฟังคำสองข้าง นะครับไอ้ stupid stupid shit damn bro shit โห แอดยศซับให้ผมหน่อยครับซับหนึ่งได้แล้วครับได้ครับได้ครับได้ครับ พี่ครับถ้าสอบต้องทำไงบ้างครับอ่านหนังสือน้อง อ่านหนังสือ มึงไหวใช่ไหม ชิล กินอะไรดีหิวข้าว หมูกรอบ ใจเย็นไว้ดอม เช ใจเย็นเด้อ เอ้า ก็บอก ตรงๆดูไปอ่านไปครับตอนนี้อยากเล่นมากๆครับผมสู้ๆไว้อยู่ข้างเสมอเว้ย thank you ครับ <sighs> มีผลต่อ stream เราด้วยถ้ายังค้างคาถูกต้องครับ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 ถ้ายังค้างคานะ ใช่ครับ ถ้ายังค้างคาคือมีผลต่อ stream เราด้วยถูกต้องครับ พิมพ์ชื่อดิสพี่ไดในช่องค้นหาแล้ว เจอครับเผื่อจะช่วยให้เรื่องมันก็ ช่องค้นหาอะไรวะ ช่องค้นหาอะไรอะ ช่องค้นหาอะไรอะมันพิมพ์ไม่ได้เนี่ยเห็นปะ นี่หรอ เขาชื่ออะไรวะ D ไม่เจอนะ แล้วชื่อเขาพิมพ์ไงอะ D R I V E D R I V E ไหนอะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โหแล้วกูไม่มีสิทธิ์พิมพ์ด้วยสัตว์ ยิ้ม ยิ้มแค่นั้นพอ เอาถามตรงก็ถามตรง ก็ ตอบ ก็ตอบ ตรงๆไง อ๋อสัตว์ ใช่ไหมกูเซ็งว่ะ กดเข้าไปห้องกดสภา ช่องค้นหาบนขวา อ๋อเฮ้ย กดสภา ประกาศสอบ whitelist มันพิมพ์ไม่ได้ครับเราไม่มี whitelist เราพิมพ์ไม่ได้ครับเราพิมพ์ไม่ได้เราอยู่ได้แค่ห้องเจอเราครับแล้วผมมาอยู่เพื่อว่า จะคุยกับเขาเท่านั้นเองครับผมแค่ขอแค่คำตอบอะ ถ้าวันนี้ผมได้ไม่ใช่ดิถ้าวันนี้ผมได้หลักฐานอะผมโอเคผมพร้อมผมก็ไม่แย้งอะหลักฐานมันโอเคผมก็ไม่แย้งอะ ง่ายๆไม่เอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้าเขาฟังอยู่อะ ผมไม่เล่นให้ก็ได้ผมไม่เล่นบอทก็ได้ แค่คุณพิมพ์ว่าคุณแบนอยากแบนเฉยๆอะผมโอเคเลยนะเว้ย แล้วผมไม่จะทำเสียงเศร้าส้นตีนเหี้ยหรอกแต่แบบ ดูอย่างหน้าเรมูซี่ดิ ไม่ว่าเจ็บแค่ไหนอะ หนาวแค่ไหนอะก็หน้าเดิม ยิ้มฟันเหล็กเหมือนเดิม <laughs> นั่นแหละครับก็แบบ นะ ผมว่าจะเข้าใจกันไหม นะครับ เนี่ย stream มาก็กี่ชั่วโมงวะเนี่ย ขอบคุณมากที่เข้ามาดูกันเนี่ย stream มาก็2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย คือคำตอบจะไม่ได้เลยอะ เข้าใจปะ ช่องวัด เรามีพี่ไดพิมพ์เช็คให้แล้ว ช่อง Whatcity Whatcity ลัส อันนี้คืออะไรอะ โค ไหนอะ ไหนอะ เลื่อนผ่านเลยงงว่าสตรีมเมอร์ที่คุณชื่นชอบเนี่ยตัวเองทำผิดแล้วทำเป็นไม่รู้เนี่ยต้องเป็นคนยังไง <laughs> ไม่ไอ้ที่นี่น่าโดนแบนไอ้สัตว์ฮะมึงเอ๋ยจังวะถามจริงหน้ามึงแบบโง่มากๆอ่ะไอ้เหี้ยเท้าน่าตัวถอกโบท็อกไอ้สัตว์หรือว่าเท้าน่าโฟมไอ้เย็ดแม่ เอ๋ยควาย เสียใจนะมึงไม่ได้พิมพ์แล้วเสียใจด้วยคือมึงโง่เกินไปว่ะ คนที่เข้ามาด่าผมพอเข้าใจไหมแต่คนที่โง่ดักดานโง่มึงโง่โง่โง่มึงก็ยังโง่อยู่อย่างนั้นอ่ะ มึงโง่แบบโง่แบบโง่จริงๆอ่ะ วัสซิตัสไหนวะ อันไหนอะ นี่เหรอ ไหน ไหน เอาได้ไงเออวะ ยกเลิกโอ้โหอันนี้คือคุยกันล่าสุดตอนไหนเลยปะที่จะมาบ้าน เนี่ย คือคุยล่าสุดตอนไหนเลยปะตอนจะมาบ้าน พี่ครับ ผมขอ ผมยัง ไม่เข้า ผมยัง ผมยังไม่รู้เลยครับ ว่าผม โดน ว่าผม โดนได้ไง ที่ ผม ตอบแล้วว่าไอ้เหี้ย มา ชัสกับพี่ไดหรือว่านายกวอตซิตี้นะครับ โอเค เอาเว้ย คือผม ยัง งงอยู่เลยครับพี่ มา เอาเว้ยพิมพ์คุยทีเมื่อกี้อื่นพี่เขาจะพิมพ์นะ เอาหน่อยไหมพี่เออพี่ก่อนผมจะไปเมืองอื่นไหมพี่ก็ นะ ก็แบบเออนะ สนองความต้องการของเด็กคนหนึ่งก็แล้วกันพี่ถือว่าแบบถือว่าพี่เคยจะมาเอาดีกว่าถือว่าพี่เนี่ยเคยจะมาบ้านผมแล้วกันนะเนี่ย24 26สะดวกไปถ่ายรายการบ้านไหมอ่ะถือว่าพี่เนี่ยจะมาบ้านผมผมขอแค่ดูเนี่ยพี่คำเดียวเลยสั้นๆเปิดหูครับเฮ้ยเปิดหูแล้วป่ะ ฮัลโหลครับพี่
ครับ
ครับ
คือเราทำผิดเราไม่รู้เหรอ
ใช่ครับคือผมไม่รู้เลยพี่ตอนเนี้ยเอาตรง
คือ สิ่งที่เราทำก็คือเราใช้ช่องโหว่ของระบบ
ครับ ครับ
คือ เราเอากุญแจรถตำรวจ
ครับ
ซึ่งความเป็นจริงไม่สามารถมีได้
ครับ
เปิดรถออกไปเอาของกลางออกไป
ครับ
ครับนั่นคือการใช้บั๊ก
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ตอนแรกจะเป็นแค่ใบเหลืองแต่พอเอาไปขายปุ๊บก็เป็นเอาของกลางไปขายไง
ครับ
ก็ใบแดงครับ
แล้วผมจะย่อหลายครั้งนี่เคยไงครับพี่หลายครั้งอะ
ฮะ
ที่ผมอ่านเนี่ยมันมีแบบยักยอกหลายครั้งอะพี่มันครั้งไหนบ้างครับพี่
พิมพ์ผิดไง พี่ก็แก้ไปแล้วไง
ครับ
ครับ
ก็คือผมสรุปผมโดนแบนเพราะว่าผมเปิดกุญแจรถ ใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นการใช้ช่องโหว่ของระบบครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ถ้ายังไงก็อุทธรณ์ก็ทักไปหากอฟอะครับ
ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
ลูก อ้าวไอ้สัตว์ ใช้ช่องโบ ใช้ช่องโหว่ ใช้ช่องโหว่กูใช้กุญแจ กูใช้กุญแจกูเปิด ไอ้เหี้ยกูโดนแบนได้เท่มากเลยวะ เอ้ยกุญแจจริงด้วย เอ้ย จบนะดอม <laughs> จบข่าว เออเหตุผลมันเท่ดีว่ะ หลายครั้งพิมพ์ผิดครับ ว้าวพิมพ์ผิดด้วย ไม่เดี๋ยวคือก็ผมก็หายคาใจแล้วแหละเพราะว่าผมโดนใช้บั๊กเพราะอะไร ผมก็คือผมก็หายคาใจแล้วแหละนะครับ ก็หายคาใจแล้ว เออก็กูโดนเพียง100%เนี่ยกูผิดเหรอวะ ไม่ใช่ ถูกปะล่ะ คือกูจะชั่วโมงของบั๊กเฉยเลยเออก็หายคาใจแล้วแหละ เออก็กูแบบหายคาใจแล้วแหละไอ้เหี้ยก็แบบเออแบบ ไอ้เหี้ยกูบั๊กเฉยเลยอ่ะกูมีกุญแจกูบั๊กเฉยเลยอ่ะ มือออกก็มาเท่แล้ว แฮชแท็กผิดครับเย็ดแน่ ผมไม่อยากจะลิดใครแล้วนะก็ ถาม fail ไหมก็เฉยๆนะ พี่โดนเรื่องอะไรครับผมโดนเรื่องใช้กุญแจตำรวจเปิดหลังรถน้องเออโอเคปะโอเคป่ะ โอเคปะเอ้ยพี่โดนแบนเรื่องอะไรอ่ะอ๋อพี่ใช้กุญแจเปิดรถน้อง เปิดกุญแจวัดตังพี่อะน้องเปิดรถเว้ยนั่นแหละพี่โดนแบน ไอ้เหี้ยก็เท่เลยสัตว์เอากลมเพราะอะไรมือ ไม่เข้าหมอเย็นเดอร์เท่นะโดนแบนเพราะอะไรใช้กุญแจ เปิดรถ เอาของกลางมาขายเย็นเดอร์ แล้วก็หลายครั้งตัวไหนพี่อ๋อ พี่ผิดครับ แก้ให้แล้วเย็นเดอร์ว้าว ว้าว เปิดกุญแจหลังรถแล้วเอาไปขาย ผมได้ผมเปิดของตัวเองครับขอโทษ ผมใช้กุญแจเปิดรถตัวเองแล้วเปิดไปขายครับตัวโดนแบน
Baby bitch ชิมครีมก่อนที่น้องจะค่อยๆกัดบอกอีกดีให้ค่อยๆสับเปลี่ยนดีโซเป็นเหมือนตลาด But I hit that bitch เอ้ยเรียกก็วงจากเอส
เอากันสักนิดก็เพลงกูฮิตไปก่อยโอมก็ดีกว่าและทั้งชีวิตมึงรอกูดิดเป็นเฮียอะไรอยากให้กูด่ามึง
มึงอยู่ในโพสต์กวนเดอะโลนพวกที่นี่สาวตายห่ามึงแหกตาดูสัตว์ไม่อยากโม้แม่มึงมาดูโดยโดนจับมก แบบเลยซีบตรงเจ็ดฟรีเอ้ยเขาบุ๊กผมมาห้องรอสอบอ่ะคุณดูเฮ้ยนี่เอ๊ะรอไหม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  ไอ้อะรอไหมรอไหมอะรอไหมรอไหม รอไหม รอไหม เขาบุ๊กเรามาห้องรอสอบอ่ะรอไหมรอไหมเอ๊ะอย่างนี้ยังไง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 เอ้ายังไง เอายังไง อ่ะไม่ยังไงอันเนี้ยเขาพูดเรามาห้องรอสอบเนี่ยยังไง ยังไง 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 อ่ะถามว่ายังไง ยังไงอ่ะ เขาพูดเรามาห้องรอสอบเนี่ยยังไง ยังไง ยังไงอะยังไงอะ เขาพูดเรามาห้องรอสอบเนี่ย รอสักหน่อย <laughs> อ่ะยังไงอะ ไม่คือผมจะมีไฟในวัดอยู่เว้ย ไม่เว้ยคือถ้าเกิดผมทำมาแล้วผมผิดอะขอโทษด้วยจริงๆขอโทษด้วยเว้ยถ้าเกิดโอเคผมก็แต่พูดว่าไม่รู้ก็พูดได้ปะ ว่าไอ้เหี้ยใครจะเป็นเหมือนผมวะที่แบบ ก็ ชีวิตจริงคือแบบถ้ามีกุญแจรถคันนั้นอยู่อะ ถ้าเรามีกุญแจรถคันนั้นอยู่อะ แล้วเราแบบ เปิดรถคันนั้นอะมันเปิดได้อะ แล้วคือ มันไม่การคุยก่อนหรอว่าเขาจะผิดหรือเปล่าคือไม่เป็นการคุยกันหรอวะมีไฟก็รอโอกาสครับให้เวลาผ่านไปก่อนแล้วเล่นโลใหม่จบ เขามูฟมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับยังไงวะ มือเข้ากรมกุญแจออกประเทศกุญแจออกประเทศมือออกกรม อะไรวะไร้สาระ ไม่รอไหมรอไหมรอสอบไหมอะรอสอบไหม รอสอบไหมเนี่ยเขาบูเราห้องรอสอบเนี่ยรอสอบไหม หรือว่า ไม่เกี่ยวมีไฟ ไม่เปลี่ยนโลครับไม่เปลี่ยนโลดอมก็คือดอมดอมก็คือดอมนะง่ายๆเขียนป่ะ นะครับ ก็ถือว่า ได้คำตอบแล้วแหละนะครับ ใช่บั๊กเพราะ บั๊กอะไรวะ ใช่เป็นบั๊กที่โคตรโง่อะ ใช้แบบ ใช้รถ เอากุญแจรถมาเปิดรถตำรวจตัวเอง มาเอาปูนไปขาย เชี่ยเป็นบั๊กที่โคตรโง่อะ เชี่ยเป็นบั๊กที่โคตรโง่อะ แล้วก็จะยอกของกลางไปขายหลายครั้ง วงเล็บพิมพ์ผิดด้วยอะ เชี่ยแม่งแบบ เชี่ยแม่งโคตรล้ำอะเฮีย เชี่ยล้ำจริง เชี่ย คือแบบแม่งเฟี้ยวอ่ะคนดู คือแม่งเฟี้ยวอ่ะไอ้เหี้ยผมแบบ ใช่ครับพี่เขาไม่เกี่ยวอะไรอย่าพูดถึงนะครับคือ ผมโดนแบนครับผมอ่ะสรุปไปนะ อันนี้มาเราสรุปไปนะครับก่อนพูดถึงเรื่องอนาคตต่อนะครับเรามาสรุปไปนะคือ เรา โดนแบนเพราะว่า เราเนี่ย ใช้ กุญแจรถที่เรามีเนี่ย เปิดรถเอาปูนมาขาย นะครับ ถือว่าเป็นการทำบั๊ก เย็ดขี้ เช็ดขี้แม่งเป็นบั๊กที่แบบ บั๊กที่โคตรเหี้ยเป็นบั๊กที่แบบบั๊กเหี้ยเหรอวะ คุณใช้ช่องโหว่ของประเทศ คือเอากุญแจมาเปิดรถ แล้วเอาปูนในรถมาขายเย็ดขี้ เย็ดแม่โคตรเท่อะ เฮ้ยเย็ดแม่เท่จริงเลยเว้ย คุณเอา กุญแจรถอะมาเปิดรถแล้วเอาปูนไปขายอะ ใช่ไหมโคตรล้ำอะ เฮ้ยคนดูมันเท่จริงเลยเว้ย คือแบบเย็ดแม่ทำได้ไงอะ นั่นคือตัวกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันผิดอะ เฮ้ย เฮ้ยโคตรลั่นอะโคตรลั่นโคตรลั่นเวอะ เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยแม่งเฟี้ยวจริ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 ง เฟี้ยวจริงเว้ย คือเราโดนเพราะว่าเราอะ เอากุญแจอะมาเปิดใช่ปะรถแล้วเอาปูนไปขายเว้ย เฮ้ยแม่งได้ว่ะ
เฮ้ยเชี่ย ได้ใช่ปะ รถแล้วเอาปูไปขายไป
ไม่คือมันเท่จริงเหรอคนดู มึงไม่ควรจริงๆอ่ะแต่ ที่ไหนวะ roleplay เซิร์ฟไหน roleplay ได้แต่มันมีกระโดดเหินนั่นเหินนี่ทุกเซิร์ฟ มันก็เท่จริงๆว่ะดอกไม่คือ ถามตัวผมว่าผมรู้ไหมผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้เลยนะว่าแบบ มันคือ bug อะงงปะ เพราะ เราก็ทำตาม roleplay อะ ถูกไหม นะครับ แต่ว่าจะไปเมืองไหนต่อก็ อาจจะต้องพักก่อนนะครับ ถามว่าหายาวไหมก็ไม่หายาวครับอาจจะพักก่อนครับ ขอเก็บไฟเก็บ energy เก็บความมั่นใจเรื่องความมั่นใจก่อนของตัวเองก่อนนะครับก็คือว่า วัดเนี่ยเราเล่นมาก็ประมาณ3 ปีแล้วนะครับก็เราโดนแบนเพราะว่าเรา ใช้ช่องโหว่ก็คือว่า เอากุญแจรถเนี่ย มาเปิดรถแล้วเอาปืนไปขายนะครับซึ่งแบบเชี่ยสัสๆอ่ะ ใช่ไหมโคตร ใช่ไหมแบบแม่งเอาเรื่องจริงจัดๆอ่ะผมพูดตรงเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะผมต้องขอโทษนะแฟนคลับวัดที่ติดตามมาจากวัดหรือว่าคนในเมืองวัดหรือว่าใครก็ช่างขอโทษจริงๆครับ ถ้าเกิดผมทำอะไรพลาดไปจริงๆนะผมโทษเลยเว้ย ตลอดเวลาที่เราแบบเล่นวัดมาคือเราทำอะไรพลาดไปต้องขอโทษด้วยเลยเว้ยอันนี้คือขอโทษจริงๆเว้ยจากใจเลยขอโทษจริงๆเว้ยนะครับ ขอโทษจริงๆเว้ยนะครับ คือ ก็ไม่ได้สร้างเรื่องใครใครไว้นี่นะครับถามว่าจะกลับมาวัดไหมถ้าเกิดมีโอกาส ก็คงต้องกลับก็คงต้องเล่นปะ ก็คงต้องเล่นปะวะ เพราะที่ผมยังกล้าเล่นก็เพราะว่าผมแบบ ยังสนุกกับมันอะ งงปะ ยังสนุกอยู่กับมันอะก็เลยแบบเนี่ยอยากเล่นอยู่ไปปะ นั่นแหละส่วนจะไปเมืองไหนช่วงนี้ก็ไม่รู้วะ ไอ้หลอดคงคิดถึงไม่มีใครคิดถึงหรอก ไม่มีใครคิดถึงหรอกคนดูคิดมาก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย เฟยแบบงงๆการเปิดท้ายรถคือบั๊กใช่ คือผมงงเหมือนกันเว้ย อย่างมากควรจะ คืออย่างมากนะคุยไหม เฮ้ยดอมอย่างนี้ไม่ได้นะที่หลังไม่เอานะ ก็เอาปืนมาคืนแล้วเอาตังค์มาคืนอะไรเงี้ย ก็ได้ป่าวะ ถูกปะ จะมาขอโทษทำไมคนจะเรามาเจ้าแห่กฎข้อไหนบ้างที่ไม่เคยทำเป็นบทเรียนซะ ขอโทษฟังนะ ขอโทษเพื่อให้เรารู้สึกผิดครับ อย่าเพิ่งศัตรูนะขอร้อง ขอโทษผมขอโทษว่าผมแบบอย่ารู้ว่าผมผิดอ่ะนะ น้าฝันดีไว้ครับ ส่วนแล้วถามว่าลงเลยไหมก็ไม่รู้ว่ะ นะครับ โอเคปะ ผมจะไปเมืองต่อ จะไปเมืองต่อก็ ติดตามผมต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคไหมนะครับ เป็นไงวันเนเปอร์เท่ปะริวบูซี่ครับ นะครับ